เทศโปแลนด์ของของขายหลายค่ะมีไอ้เบิง่งขาหมูไหมเนี่ยขาหมูดูสิเนี่ยแบบเนี้ยอังกฤษไม่มีอ่ะดีมากเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะเยอะดูสิเึใดูขาหมูไอ้อบแล้วอ่ะกับกระดูกหมูอ่ะ ขาหมูดูสิอันนี้เครื่องในโอ้ยตตยดู nice. ดูเครื่องในอ่ะบีบ oh. huh? uh, uh, ออกอกอออันนี้เนื้อเราไม่ทานเนื้อเราก็เลยไม่เป็นไร okay. โอเคอุ้ยของกินเยอะมากตายแล้วอะไรเกดูฟ้าเนี่ย like yeah. อย้ตาย ของเยอะยเลโก้เดเต็มเกือบอโซบงร้านโปแลนด์เดียวมาเลยออเมกอดลูกโอ้ตาล้ ุ้มีทุกอย่างเลยแฟบ,บเอฟจิงลูกนู้เด้อดูเส้นอันอนี้เส้นหมี่หรือเปล่าอันนี้เส้นเล็กเส้นเล็กบ้านเราอันน,อน,นี้วุ้นเส้นนี i ส g l ลาส n o o d ด e เนี่วุ้นเส้นมีขายด้วยเฮ้ยถุงละสีส่เซนเอาแปดแปดอัเนี่ยถุงละแปดเซนจ้ะอืม มาโปรแลนด์ไม่อดตายจ้ะมีอาหารเอเชียขายเหมือนกันจ้ะมีกะทิด้วยมีทุกอย่างดูสิสอุ้ยน้ำปลาก็มีน้ำปลาก็มีมอันนี้อะไรน้ำมันหอย,อยน,น้ำมันหอยอ่ะโอ้บินิ์บิณฑ์ผัดไทยเอานี่ดีกว่าเนี่ยที่ซอยเพชรทอโอ้ยตัวซอส อันนี about, ้ก็ได้น้ำมันหอยขวดหนึ่งไปทำผัดไทยวันนี้แล้วก็ทำพุ่งนึ่งโค้กนัทเมล This one's okay. But like we could get like one one cream as well. อ mm ืม hmm. อ yeah. yeah. yeah, no yeah, uh ืมอืยอะหน่ง m n o m o r เนี And couple milks h yeah. o m one. เ o ่อไซมอนมิว w มนดับ b ู e n แ u นเปียน a n ทูแคน e ย h เดี๋ยวเอาเลือกก่อนเดี๋ยวดูสินี่ไงหน่อไม้หน่อไม้เนี่ยหน่อไม้กระป๋องก็มีแป้งอู้ตายโอ้ยไม่อดตายหรอกจ้ามาโปแลนด์เนี่ยอู้ดิสแมคซ์รูมดิชนิดแมคซ์รูม no ไม่ต้องนี่แหละดิ ถั่วงอก only have this one it's okay ที่เราไม่ได้ we have spring onion it's okay รุ่นาากระบอกตัวนี้ซูฮาร์มีปีกงี้อย่างไรมันมีถั่วงอกแบบถั่วงอกเป็นกระป๋องแล้วเป็นขวดจะไปผัดไทยโอเคเอาก็เอาอะผัวบอกให้เอาก็เอาจา้ะไม่เป็นไรเงินผัวจ่ายไม่ใช่เงินเราจ่ายเสร็สุสดดีโอ้ลูกมีปอกปี่สิ่งอืมตายละ To so, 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 so test one, this the coconut, the cream one is a lot of cream. Yeah, we we take the normal no. one and take one cream. Yeah. Coconut milk, yeah? mm. I can move it this one, cream one. Yeah, but, but they say milk. Yeah, but they say no. but a cream one and milk. milk. Yeah. Ha, But all of them, like you can shake it just no, out you out. fine. you can all cream. No, cream is cream. But when you want oh. cream, that is that's, that's milk. Mm. You see, ah. coconut milk, not oh. cream. Okay. Let's take both of them. Go see. Yeah. Okay. Ah, No, nothing now. We have everything yeah? Basil. ตัสุดเดี o วเหรอครัโอ้ย t ่ r ก็พรอนโอเคยวไปหากุ้งกันดุงตา่าพูดจริงเลยหาเนี่ยเฮ้อกเกพรอนนะคะโอเคอู้ดูของเขาเยอะเลยโอเคอรี่อรี่อืมอุ้ยไก ดีน่นะชีส <c oughs> อ,อือเดิเซมมัมคุกนะค่ะเนี่ยเดิเซมัมคุกเยอะอ๋อนี่ไงที่แม่ทำให้กินเมื่อวานเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ยอู้ดูสิโอ้ยตายประเทศโปลแลนด์น่าอยู่นะจ๊ะบอกให้ของกินเยอะ Mm. Okay. I have card with me. Yeah? Yeah. No worry. Mm. So what which which prawns are we getting? Maybe we get that one? Yeah. Mm. or big one. Yeah. Or this one? A big bag? Four of us. Four of us, four of us. Too much or not? ฉั h ม่เชไอ้ิงทุ่มมาได้เ y ค่ะเนี่ยแกตัวนันตัวนนสไลด์คุณ e ูองพร m นสองอนซีทค่องใช e องใชโอเคซื้อของโอเคใช่โอเคได้ขอบนพอพอพ e พอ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 อพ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 ออพอพอพอาอพอเอพอพอพอสอพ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 ออพอวอพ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 อไอพออพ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 ออพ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 ออพพอออพอออพอ บอกไม่เป็นไรหรอกใช้คาร์ดเอาโอเคงั้นแค่นี้ก่อนไปจ่ายตังก่อนนะจ๊ะที่บายจ้ะ